ลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกคอนเฟิร์มชัดไม่มีแผนปล่อยแข้งคนสำคัญให้ทีมจากซาอุ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิงก์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวชื่อดังแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เปิดเผยว่าอัลอิติฮัดสโมสรชั้นนำในลีกซาอุได้กลับมาให้ความสนใจโมฮาเหม็ด ซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่เมื่อกระแสออกมาได้ไม่นานทางด้านลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนว่าพวกเขาไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวโมฮาเหม็ด ซาลาห์ดาวยิงชาวอียิปต์คนนี้ออกจากทีม หากการย้ายตัวเกิดขึ้นจริงค่าตัวของโมฮาเหม็ด ซาลาห์จะเป็นสถิติของลีกซาอุดีอาระเบียและจะได้รับค่าเหนื่อยตกปีละไม่ต่ำกว่า 90 ล้านปอนด์หรือประมาณเกือบ 4,000 ล้านบาทโดยฟาบริซิโอ โรมาโนคอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ว่าลิเวอร์พูลไม่มีความคิดที่จะเปิดการเจรจาซื้อขายโมฮาเหม็ด ซาลาห์กับอัลอิติฮัดแต่อย่างใด ในเมื่อทางลิเวอร์พูลไม่คิดที่จะปล่อยตัวโมฮาเหม็ด ซาลาห์ออกจากทีมอยู่แล้วหากโมฮาเหม็ด ซาลาห์สนใจหรือต้องการตอบรับข้อเสนอของอัลอิติฮัดหนทางเดียวที่ย้ายทีมได้คือต้องร้องขอย้ายทีมด้วยตัวเองเท่านั้นดาวเตะวัย 31 ปีถึงจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ได้ ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิงก์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ